เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง GRAMERKUNG นะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวมังกร V3 ใน เฟลพีทนะครับ โอเค ทุกคนผมก็มาโลก2แล้วนะ คือผมฟาร์มนะ ผมฟาร์มจาก ไอตัวที่อยู่ในนู้นนะ คือโลก2อ่ะ มันไม่มีเซิร์ฟวีนะครับ ทุกคนผมกระโดดไม่ได้ ทุกคน แล้วผมก็จะบอกไว้ด้วยเลยนะครับ ก็สมมุติว่าถ้าเราเกิดจากตรงนี้นะครับ ทุกคนให้เรากระโดดขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วเราก็ วิ่งไปทุกคนเห็นคบเพลิงตรงนั้นใช่ไหม ทุกคนเห็นใช่ไหมถ้าทุกคนเห็นมันปั๊บ ทุกคนก็ วิ่งเข้าไปใกล้ๆแล้วทุกคนก็จะตกอัตโนมัติ แล้วมันก็จะมีตัวที่ให้ซื้ออยู่นะทุกคน ผมไม่มั่นใจว่าเงินผมพอหรือเปล่า น่าจะพอ อ้าวทุกคนเงินผมไม่พอ ทุกคนเงินผมไม่พอถ้างั้นผมก็คงจะมาแค่บอกจุดเท่านั้นนะครับ ผมก็คงจะได้แค่บอกจุดเท่านั้น ผมขอโทษด้วยนะครับ เงินผมไม่พอที่ผมลองไปซื้อใหม่ก่อนผมมาซื้อผิด ทุกคนช่วยบอกผมด้วยนะครับ ว่ามังกร V3 มันราคาเท่าไหร่บ้าง ผมอยากจะรู้จริงๆเลยทุกคนว่ามังกร V3 มันราคาเท่าไหร่ เพราะว่าเกมผมก็พอแล้ว ทุกคนผมลืมบอกอย่าไปโดนตรงสีดำๆเนี่ยครับ มันตาย วิธีฟาร์มเพชรง่ายนะทุกคนให้เป็นค่าแพนกวินนี้นะครับ มันจะได้ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้ว่ามันได้กี่เกมนะครับ ทุกคน ผมตายแล้ว เดี๋ยวผมจะทดสอบฆ่าเจ้าตัว ซึ่งผมฟาร์ม gem ให้ก่อนนะครับ คือใช้แค่มังกร V2 ก็ฆ่าได้แล้วนะ มังกร Awaken นะทุกคน มังกรตื่นอะมังกร อะทุกคนถ้าผมแหลกผมก็ขอโทษด้วยนะ ทุกคน ทุกคนจะต้องระวังตาย ถ้ามันมีสภาพแวดล้อม แบบนี้ทุกคนนั่นทุกคนผมตายทุกคนมันตายแล้ว เมื่อกี้ผมกด skill Z นะทุกคนเห็น เงินนั่นใช่ไหมเด้งขึ้นเลยรัวๆเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไปฆ่าใหม่ดู ลองให้มันได้1 ล้าน gem ดูทุกคนเผื่อมันจะซื้อได้เผื่อมันต้องใช้1 ล้าน gem นะครับทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวนะครับ มัน ผมตาย ทุกคนผมตาย ตัวนี้มันก็เป็นตัวที่ผมเกลียดที่สุด ในแมปนี้แล้ว ทุกคนผมมีอะไรจะบอกทุกคน สำหรับคนที่มีดราก้อนสำหรับคนที่อยากมีมังกร V2 นะทุกคนให้ไปเรียกเพื่อนที่เคยเล่นมาก็ได้หรือถ้าเจอแอดมินก็ขอได้เลยบางครั้งเขาก็ให้นะ เพราะแอดมินบางครั้งเขาก็ให้ มันจะมีฮาคิราชันที่ได้แต่แอดมินนะทุกคนที่แอดมินให้อย่างเดียว ทุกคนผมไม่เห็นผมเสียวให้ กดไปรัวๆเลย ทุกคนมาตายแล้ว เออ พูดโทรมั้งอ๋อ ตืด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 ก่อนว่ามันไหลมันจะเกิด ทุกคนที่ผมไม่ไปตีแพนกวินเพราะผมฆ่าไปได้แล้วครับ ทำไมมันเกิดช้าจังอ่ะ นี่ผมจะเปิดให้ทุกคนดูแบบนะ อันนี้ทำไมมันเป็นแบบของโลกหนึ่งอยู่นะทุกคน ว่าอะไรมันจะเกิดทุกคนผม มันไม่เกิดจะบอกเลยว่าผมจะต้องรัดตามันก่อน นั่นไงพอผมรัดตาปั๊บมันเกิดในทันที แป๊ด โอเคผมมี1 ล้านเพชรแล้วอาจจะฆ่าได้พูดผิดอาจจะซื้อได้นะครับทุกคน
The way is my way.
แล้วสองนี้มันไม่มีเซิร์ฟ B ถ้ามันมีเซิร์ฟ B ผมก็คงเอาไปแล้วล่ะ ผมขึ้นไปเลยนะครับทุกคน ไป ทุกคนจำคำที่ผมบอกใช่ไหมอย่าโดนเจ้าสีดำนี้ไม่งั้นเราจะตาย
คุณผมรวยมาก
เรายังสู้ได้อยู่เลยทุกคน
ผมไป
โอเคทุกคนผมว่าอันนี้ผมก็คงได้แค่รีวิวมังกร V2 แล้วนะครับทุกคนมังกร V2 มันก็จะมี5 skill นะทุกคน skill แรกมันก็จะเป็นการปล่อยหมัดอันนี้ไปนะครับทุกคนมันเป็นการปล่อยหมัดไฟแต่ มีไฟสีดำติดอยู่ด้านหลังนะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูไหม เนี่ยทุกคนมันเป็นแบบเนี้ย เผื่อใครยังไม่เห็นให้ดูอีกรอบทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม ต่อไปอัน Dragon Smash ก็เป็นแบบสำหรับเนี่ยมันต้องซูมออกทุกคนมันจะเป็นแบบเนี้ย ให้ดูใหม่มันจะเป็นหมัดสีดำดำใหญ่ๆปล่อยออกไปส่วน skill 4มันก็เป็นการ
อะไรไม่ได้ไม่ได้
แบบเนี้ย
ดูอย่างเดียวดูได้อย่างเดียว
เหมือน แบบว่า สร้างลาวามารอบตัวทุกคนผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบค่ะใครรู้ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยทุกคน ส่วน skill สุดท้ายก็
กดไม่ได้นะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า